ข้าหลวงใหญ่สิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติ กังวลอย่างยิ่งต่อการยุบพรรคก้าวไกล นายวอลเกอร์ เทิร์ก ข้าหลวงใหญ่สิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติ ออกแถลงการณ์เมื่อวันที่ แปด สิงหาคมที่ผ่านมา แสดงความกังวลอย่างยิ่งต่อกรณีศาลรัฐธรรมนูญไทย มีคำวินิจฉัยยุบพรรคก้าวไกล เนื่องจากมีพฤติกรรมล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข จากการเสนอร่างกฎหมายแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง พร้อมสั่งสิทธิเพิกถอนสมัครรับเลือกตั้งของคณะกรรมการบริหารพรรคเป็นเวลา สิบ ปี โดยนายวอลเกอร์ เทิร์ก ระบุว่าการกระทำดังกล่าวเป็นการบั่นทอนกระบวนการประชาธิปไตย และจำกัดสิทธิทางการเมือง รวมถึงไม่สอดคล้องกับพันธกรณีของไทย ภายใต้กติการะหว่างประเทศว่าด้วยสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมือง หรือ International Covenant on Civil and Political Rights นายโวลเกอร์ เทิร์ก ยังระบุด้วยว่าพรรคการเมืองหรือนักการเมืองที่สนับสนุนการปฏิรูปกฎหมายอย่างสันติ ไม่ควรต้องเผชิญกับบทลงโทษดังกล่าว พร้อมกับเรียกร้องให้รัฐบาลไทยเคารพสิทธิในการแสดงออก และยุติการใช้กฎหมายหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ เพื่อกดขี่เสียงวิพากษ์วิจารณ์ ทั้งนี้การส่งเสริมความหลากหลายทางความคิดเป็นพื้นฐานของการปกป้องสิทธิมนุษยชน และจะนำไปสู่การบรรลุการพัฒนาทางสังคมและเศรษฐกิจอย่างสันติ